คือเท่าตลาดเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆมันมีทั้งตัวบวกและตัวลบ แต่จริงๆมันจะค่อนข้างเป็นทางบวกหน่อยอ๋อปัจจัยเด่นเลยก็3ข้อนี้เลยนะก็คือเรื่องของ
อืม
ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยลดลงนะ gross margin เพิ่ม ราคาหมูเนี่ยยังสูงต่อเนื่องนะครับ ก็เรามองกำไรไตรมาส2เนี่ยขึ้น 63% year on year 19% QQ เป็น 125 ล้านนะครับ จากเรื่องของต้นทุนลดลง นะ น่าจะทำให้ gross margin ปรับตัวดีขึ้น
ครับขอเริ่มที่กลุ่มอาหารก่อนนะพี่นะแล้วค่อยไปเครื่องดื่มนะครับกลุ่มอาหารนะครับตอนนี้ถือเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าหลักทรัพย์กรุงศรีให้น้ำหนักมากกว่าตลาดเท่าตลาดหรือว่าต่ำกว่าตลาดสำหรับกลุ่มอาหารครับพี่เอดี้ครับ
กลุ่มอาหารก็เป็น neutral นะคือมีทั้งตัวบวกและลบ นะครับ จริงๆเนี่ยตัวหนึ่งที่เรามองเลยก็คือเรื่องของ commodity ที่ลงค่อนข้างแรงนะครับ นะมาดู นะราคาเงี้ยนะไปดูราคาข้าวสาลีนะฮะ wheat เนี่ย
ครับ
ช่วง รัสเซียยูเครนบุก <laughs> spike ขึ้นมาจาก800นะครับ ขึ้นไป 1,200 เงี้ยโอ้โห แรงมากแล้วตอนนี้กลับมาที่เดิมแล้วหรือ
อืม
ข้าวโพดเนี่ยก็ลงมานะครับคล้ายๆกัน ถั่วเหลืองปาล์มออยล์ที่ลงต่ำกว่าก่อนสงครามอีกนะฮะ
อืม
ก็จริงๆทำไมขึ้นไปส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอ๋อนี่ไม่มายูเครนเนี่ยเป็นผู้ผลิตหลักนะครับ ของข้าวสาลีแล้วก็ข้าวโพดด้วยประมาณ 15% ของโลกด้วยเป็นผู้ ผลิตผู้ส่งออกนะครับซึ่งพอราคาลงมาอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายว่า ตัวที่เคยกดดันกลุ่ม อาหารเพราะว่าอย่างโดยเฉพาะ CPF หรือ GFPT เนี่ยเขาใช้กากถั่วเหลืองและข้าวโพดเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับผสมและเลี้ยงสัตว์ว่าต้นทุนตรงนี้ค่อนข้างจะขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมาการปรับลงมาเนี่ยน่าจะทำให้
ครับ
gross margin ของสองตัวนี้กลับมาดีขึ้นนะครับ
อืม นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะพี่น้ำหนักของกลุ่มเนี่ยให้แค่เท่าตลาด ใช่ไหมฮะผมเห็นแวบๆใช่ไหมครับพี่เอดี้
ใช่ครับให้เป็น neutral คือเท่าตลาดเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆมันมีทั้งตัวบวกและตัวลบแต่จริงๆมันจะค่อนข้างเป็นทางบวกหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวที่มาบวกเนี่ยมันเป็นตัวใหญ่
อืม
CPF นะหรือ GFPT เองนะฮะ แต่ขณะที่ตัวที่ลบเนี่ยคืออย่าง TVO หรือ T ไทวาเงี้ย จะดูแล้วลบก็เป็นตัวเล็กๆนะฮะ
ครับ
มันโดยรายละเอียดเนี่ย เรามองว่าถ้าต้นทุนวัตถุดิบของบริษัทอาหารลดลงเนี่ย นะครับอย่างพวกไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอย่าง CPF หรือ GFPT เนี่ย มันต้นทุนพวกนี้มันสัดส่วนประมาณ 55% ถึง 65% ของ
อืม
ตัวธุรกิจฟาร์มนะครับ พวกนี้จะมี feed ฟาร์ม food นะครบวงจร ในธุรกิจฟาร์มเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ นะครับทีนี้ถ้าเกิดมันลงไปสัก 10% เนี่ย ข้าวโพดหรือข้าวสาลีลง 10% เนี่ยจะให้กำไรขั้นต้นขึ้นประมาณ 0.4 ถึง 0.96% ได้นะครับก็
อืม
ตรงนี้ก็จะบวกกับ2ตัวนี้ นะฮะในขณะที่SNNP กับ TFN ก็ใช้แป้งสาลีเป็นวัตถุดิบด้วยนะฮะพอตรงนี้ลงก็ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ Top Pick ในกลุ่มอาหารก็คือ CPF เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับพี่เอ็ดดี้นะครับ
ใช่ครับ
นะครับปัจจัยเด่นๆ CPF อยู่ตรงไหนยังไงบ้างครับพี่เอ็ดดี้ครับ
อ๋อปัจจัยเด่นเลยก็3ข้อนี้เลยก็คือเรื่องของ ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยลดลงนะ gross margin เพิ่ม ราคาหมูเนี่ยยังสูงต่อเนื่องนะครับ เดิมทีเนี่ยปีก่อนๆก็อยู่80บาทต่อกิโลตอนนี้อยู่ประมาณ100บวกนะมากเกิน100นะฮะต่อกิโล ทีนี้ถามว่าโหราคาหมูงี้แล้วคนมาเลี้ยง ปกติถ้าอะไรราคาดีคนจะเลี้ยง ขึ้นมาแล้วทำให้ราคาลงตอนหลังเพราะว่า supply เพิ่มเนี่ยแต่หมูทำยากนะหมูประเด็นหนึ่งก็คือมันใช้ วัฏจักรการเลี้ยงที่ยาวนะคือต้องเอาพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยง นะเลี้ยงเสร็จก็
อืม
ต้องสอง generation นะเอา3สายพันธุ์มาผสมกันนะครับปู่ย่าพ่อแม่พันธุ์แล้วก็กว่าจะได้ลูกหมูขุน นะสุกรขุนมาก็เลี้ยงกันรอบหนึ่งก็ประมาณ 5-6 เดือนนะรวมๆเนี่ยอย่างน้อยก็ ถ้าจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ต้อง300วันได้นะครับเลี้ยงหมูนะ ก็ มันเกินปีนะราคาหมูจะยืนนะอีกอย่างนึง เกษตรกรก็ไม่กล้านะช่วงนี้เพราะว่าอะไรปีก่อนหน้าเรามีเรื่องโรคระบาด ASF ซึ่งมันติดค่อนข้างง่ายระบาดง่ายนะก็ต้องเป็นแบบ ระบบปิดซึ่งเกษตรกรรายย่อยที่เคยเลี้ยงก็อาจจะยังไม่กลับเข้ามานะครับก็เลยทำให้ราคาหมู ค่อนข้างจะยืนนะแล้วก็ราคาหมูในจีนก็ฟื้นตัวด้วยนะครับเพราะว่า CPF เนี่ยมีธุรกิจในไทย จีนเวียดนามเนี่ยรวมกันประมาณ 70% ของรายได้ได้ จีนฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดเนี่ยก็น่าจะช่วยกำไรด้วยนะก็เราก็เลยชอบ CPF เป็นหุ้นเด่น ส่วน GFPT ถามว่าทำไมไม่ชอบราคาไก่ก็แพงๆนะขึ้นมาจาก32บาทต่อกิโลตอนนี้47บาทต่อกิโลแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรามองว่า ถ้ารัฐจะคุมราคานะไม่ให้เกิดเงินเฟ้อคุมราคาเนื้อสัตว์เนี่ย มุ่งเป้าไปที่ราคาไก่มากกว่า1ไก่เลี้ยง45วัน
อืม
เลี้ยงได้เร็วปรับตัวได้เร็ว2ก็คือ ในเรื่องของ ไก่เนี่ยส่งออกได้ด้วย นะพอส่งออกปุ๊บเนี่ย
ครับ
ราคาส่งออกดีอยู่ก็ไม่เป็นไรก็เอาไปเอากำไรตรงส่งออกแล้วกันในประเทศก็อยากขึ้นเลยนะประมาณนั้นเราก็เลยกลายว่ามองว่าท้ายสุดเนี่ย ถ้าเป็นหมูไก่อะไรเงี้ย CPF ดีสุดนะครับแล้วก็ตัว ในกลุ่มมาฟู้ดเนี่ยตัวที่รองมาก็เป็นศรีนานาพรแล้วก็ TMM ที่ได้ประโยชน์จากเรื่องวัตถุดิบลงด้วยนะก็เป็นตัวกำไรตัวเล็ก
อืม ครับอ่ะ ครับงั้นทีละตัวก่อนนะพี่นะ ถ้า top pick เนี่ยเป็น
นะฮะ
CPF เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหลักทรัพย์กรุงศรีโดยพี่เอ็ดดี้คุณอดิศักดิ์
ครับ
พรหมบุญ แนะนำซื้อ CPF ในฐานะ top pick ของกลุ่มอาหารนะครับ
ครับ
เป้าพื้นฐาน 31 บาท 50 สตางค์ถูกต้องไหมครับพี่เอ็ดดี้ครับ
ใช่ครับ
นะปลายปีนี้หรือ 12 เดือนข้างหน้าครับ
ปลายปีหน้าปลายปีนี้ใช่ เราใช้นี่อยู่ใช้ FY22F อยู่ครับปลายปีนี้ครับ เป็นราคาปี
ปลายปีนี้ ปลายปีนี้นะครับ 31 บาท 50 สตางค์นะ CPF
ครับ
เอาละครับลองตัวรองลงมาพี่เอ็ดดี้บอกว่าเป็นตัวนี้ครับเขาไม่ได้ขายไก่แต่ขายขาไก่ แล้วก็ขายเบนโตะ แล้วก็ขายเจเล่ด้วยตัวนั้นคือตัวไหนตัวนั้นคือตัวนี้ครับ S
NNP ครับ
N N P ศรีนานาพรจำกัดมหาชนนะครับทำไมถึงเลือกศรีนานาพรเป็นรองแชมป์ของกลุ่มนี้ครับพี่เอ็ดดี้ครับ
ก็จริงๆเนี่ยเราไปมองเรื่องของเดี๋ยวกันนะครับอยู่ในSNP อ่ะ ไม่ได้มาละ แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเค
ก็ศรีนานาพรเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องของได้เรื่องของ ต้นทุนที่ลดลงด้วยนะครับอยู่ไหนนี่ศรีนานาพรเนี่ยนะก็ถ้าเกิดข้าวแป้งข้าวสาลีลงเนี่ย
อืม
10% เนี่ยก็ gross margin ขึ้น 0.4% อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรามองว่า กำไรในไตรมาส 2เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างดีนะเพราะว่า ยอดขายในต่างประเทศเนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างแรงนะประมาณบวก 20% นะในประเทศก็บวกค่อนข้างดีนะประมาณ 10% ได้ นะครับก็แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยยังจะเปิดโรงงานในเวียดนามอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิดโรงงานในเวียดนามเนี่ยตัวของ gross margin เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าจะ การ sourcing การจัดหาวัตถุดิบอะไรเนี่ย ก็จะค่อนข้างดีนะนี่ฮะโตดีจาก CLV นะฮะเราเพิ่งปรับราคาเป้าหมายขึ้นมาเป็น18 บาทนะครับก็เรามองกำไรไตรมาส 2เนี่ยขึ้น 63% year on year 19% QQ เป็น125 ล้านนะครับจากเรื่องของต้นทุนลดลง นะน่าจะทำให้ gross margin ปรับตัวดีขึ้น ด้วยแล้วก็การปรับ ขยายโรงงานใหม่ในเวียดนามเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยนะครับ นะก็มองในเรื่องของ จะมี COD จริงๆปีนี้ก็มีบางส่วนนะบางเฟสแต่ว่าครบทั้งโรงงานเนี่ยประมาณตุลาปีหน้านะครับก็ทำให้
อืม
ยอดขายเพิ่มขึ้นอัตรากำไรขั้นต้นก็ดีขึ้นด้วยเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยศรีนานาพรเนี่ยส่งออกไปก็ อย่างผลิตเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะสลับรายการผลิตนะครับเพราะว่ามีอยู่ในไทยเนี่ยส่งออกไปก็ต้อง เปลี่ยนฉลากเป็นภาษาเวียดนามนะครับเปลี่ยนสูตรให้เหมาะกับตลาดเวียดนามเนี่ยมันมีอยู่สายการผลิตเดียวสลับไปสลับมาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ พอ มีโรงงานที่เวียดนามแล้วเนี่ยก็จะทำให้ เรื่องของ ประสิทธิภาพดีขึ้น gross margin ดีขึ้นด้วยนะครับ เราก็มีการ ปรับประมาณการปีหน้าขึ้น 12% เป็น622ล้านบาทนะครับ ก็ปรับสมมติฐานด้วยแต่ว่า gross margin น่าจะปรับตัวดีขึ้น เรื่องของวัตถุดิบลงแล้วก็ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น นะครับ
ครับ รองแชมป์เป็น SNNP ปรับเป้าขึ้นมาจาก 15.50 บาทขึ้นไปเป็น 18 บาท 18 บาทเป็นเป้าพื้นฐานปลายปีนี้ใช่ไหมครับพี่เอ็ดดี้ครับ
อันนี้ของปลายปีหน้านะเราขยับไปใช้ของปีหน้าเลยครับ
เป็นปลายปีหน้านะ <laughs> ตอนนี้ roll over กันเยอะก็ต้องถามแบบ <laughs> ปลายปีนี้หรือปลายปีหน้า
ใช่เพราะ เกินครึ่งปีแล้วบางทีเราจะมองไปข้ามปีไปเลยนะ
ครับ
ครับ
นะฮะ SNNP เป้าปลายปีหน้าปลายปีหน้า 18 บาทสำหรับ SNNP ศรีนานาพรในฐานะรองแชมป์ของกลุ่มอาหารนะครับ พี่เอ็ดดี้แต่พี่เอ็ดดี้ให้
ครับผม
SNNP เป็นแค่รองแชมป์เองนะ แต่ทำไมฟังดูแล้วมีลุ้นมากกว่าเลยครับพี่เอ็ดดี้
อ๋อก็ แชมป์ของกลุ่มนะครับเป็น ยังไงล่ะ คือ โดยพื้นฐานไง ถ้าเกิดเรามองตัวพื้นฐานแน่นมองไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
CPF เนี่ย เราเลือกเป็นหุ้นเด่นของกลุ่มอยู่แล้วแต่ SNP เนี่ยเราพลิกมาเป็นแบบ เรียกว่าหุ้นม้ามืดอย่างนั้นดีกว่ามันเด่นคนละแบบนะครับเป็นห
อืม โอเคุ้
นตัวเล็กด้วยแล้วก็มีโอกาสโตในต่างประเทศแล้วก็แบบเราเพิ่งปรับมุมมองมาเป็นบายเลยเพราะว่าเราคิดว่าต้นทุนลงยอดขายดีแล้วมีประสิทธิภาพในอนาคตด้วยมีปัจจัยมาหนุน นะก็เลยมองว่าถ้าเป็นม้ามืดแบบ เล่นแบบออกซิ่งนิดๆมีพื้นฐานเนี่ยก็ SNP แต่ใคร play safe เนี่ย CPF ดีกว่า นะเพราะว่า
ครับ
มี CPO มูลค่าหุ้น CPO ค้ำอยู่ด้วยมันคงไม่แบบ downside ต่ำคงไม่ลงกว่านี้ครับ
ครับขอประเด็นเดียวก่อนจะปิดท้ายกลุ่มอาหาร พี่เอ็ดดี้ครับกลุ่มอาหารที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็มีรายได้จากการส่งออกไปยังต่างประเทศ ซึ่งก็มีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนหน้านี้บาทไปทางอ่อนกลุ่มส่งออกชอบอยู่แล้ว
ครับ
แต่มาณวันนี้เนี่ยดูเหมือนบาทมันกลับมาแข็ง จะทำให้เป็นปัจจัยดึงไหมดึงความน่าสนใจของกลุ่มนี้ให้น้อยลงไหมครับพี่เอ็ดดี้ครับ
มันต้องไปดูสัดส่วนอย่างว่าส่งออกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับ จริงๆในกลุ่มเนี่ยตัวที่ส่งออกเยอะ นะครับ ที่ cover ก็คือ ส่งออกเยอะเนี่ยจะเป็นตัวของเอเชียน กับ
เอเชียนซี
ใช่เอเชียนซีคอร์ปอเรชั่นสองตัวนี้ส่งออก 70-80% ของรายได้ได้ นะครับ ส่งออกเยอะ แต่ถ้าเกิด ตรงนี้เพราะนั้นสองตัวนี้จะ sensitive กับเงินบาทนะลองมาเป็น TU นะ TU ประมาณ 40% คือ TU เนี่ยรายได้100เนี่ยอยู่ในไทยสัก 50แล้วส่งออก
ครึ่งหนึ่ง
40 นะแล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกาสัก 30 ไปอยู่ที่ยุโรปสัก 20 ส่วน 20% นะครับมันก็เลยถ้าเกิดนับเฉพาะเงินบาท บาทอ่อน มันก็เรียงมาก็คือเอเชียนซี TWPC 80% นะของรายได้นะ ตัว TU ประมาณ 40% ตัวของ GFPT 25% CPF 6% เพราะฉะนั้น CPF กลยุทธ์ไม่เหมือนคนอื่น คือไม่ได้เน้นส่งออกเพราะอะไร เพราะเขาใช้กลยุทธ์ไป ตั้งโรงงานในประเทศนั้นเลย แล้วก็ขายในประเทศเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมียอดขายจากไทยจากจีนจากเวียดนามนะครับ แล้วในไทยเองเนี่ย รายได้ประมาณ 32% เนี่ยส่งออกสัก 6 เอง นะฮะก็เลยไม่ได้ sensitive กับค่าเงินมากเท่าคนอื่นนะสำหรับตัว CPF ครับ
ครับเอาละครับนี่คือมุมมองนะครับฉะนั้นในช่วงครึ่งหลังของปีควรมี หุ้นเด่นในกลุ่มนี้ ติดไว้สักตัว2ตัวในพอร์ตอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่เอดี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่10ครับ Money Plus ออนไลน์010 เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์นครับท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูให้เกียรตินะครับมาให้ความรู้ให้กลยุทธ์ ในการเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์นครับ Money Plus ออนไลน์010 รอบสดในวันที่ 9 และวันที่ 16 สิงหาคมทุ่มหนึ่ง แล้วตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบครับ นะแล้วก็จำนวนจำกัดจริงๆเพราะเราอยากให้นะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับคนที่สนใจตั้งใจแล้วเห็นว่านี่คือจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมมากที่สุดในการทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์นกลยุทธ์ทั้ง การเล่นเก่งสั้นๆและการหาหุ้นยูเทิร์นเพื่อเอาไว้ลงทุนระยะกลางยาวด้วย นะเจาะลึกมากๆและเหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุดนะครับสนใจเชิญครับสำรองที่นั่งด่วนครับ ช่องทางเดิมช่องทางเดียว Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจเชิญได้เลย